ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Scorefield แหล่งรวบรวมข่าวสารสปอร์ตกีฬาฟุตบอลสำหรับวันนี้เนื้อหาที่นำมาเสนอคือค่า 11 ตัวจริงหงแดงอิซัคนำทัพเกมแรกศึกแชมเปี้ยนลีก แฟนบอลลิเวอร์พูลมีโอกาสได้เห็นอเล็กซานเดอร์อิซัคลงประเดิมสนามในฐานะแข้งหงแดงเกมพบแอตเลติโกมาดริดศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสวันพุธที่ 17 กันยายนนี้ หลังอาร์เนอร์สล็อตกุนซือชาวดัตช์บอกเป็นในหลังเกมที่ทีมเฉือนเบิร์นลี่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามอิซัคคงไม่สามารถเล่นได้เต็มเกม และนั่นทำให้นายใหญ่ ชาวดัตช์ต้องตัดสินใจว่าจะส่งเขาลงเป็นตัวจริงหรือเลือกจับนั่งสำรองไปก่อนแล้ว รอจังหวะที่เหมาะสมค่อยส่งลงสนาม อย่างไรก็ตามเคอร์ติสโจนยังคงไม่สามารถลงเล่นให้ทีมอีกแมตช์หลังจากที่นักเตะเพิ่งพลาดเกมพบเบิร์นลี่เนื่องจากยังมีปัญหาบาดเจ็บ ที่ได้รับมาจากแมตช์เฉือนชนะปืนใหญ่ อาร์เซนอลเมื่อเดือนที่ผ่านมาสำหรับข่าวดีของสาวกเดอะคอปคงเป็นเรื่องที่พวกเขามีลุ้นได้เห็นอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ลงเป็นตัวหลักเนื่องจากนักเตะกลับมาซ้อมได้เต็มที่หลังโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งเกมลีกแมตช์ล่าสุด เนื่องจากบาดเจ็บข้อเท้า ขณะที่บรรดาดาวรุ่งพรสวรรค์สูงอย่างริโอเอ็นกูโมอา เทรนายโอนี่และเจเดนแดนได้รับโอกาสลงซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ แม้โอกาสจะได้ลงเล่นอาจจะไม่เยอะแต่ก็ถือเป็นเรื่องดีที่จะสร้างผลงานให้เจ้านายประทับใจขณะที่ฝึกซ้อม ด้วยการที่ลิเวอร์พูลมีออปชั่นให้เลือกใช้งานได้มากยิ่งขึ้นนั่นทำให้โค้ชอาร์เนอร์มีทางเลือกที่จะใช้การโรเตชันสำหรับแมตช์นี้แต่เขาจะปรับเปลี่ยนทีมแบบไหน ต้องไปพิจารณาในแต่ละตำแหน่งคาดการ 11 ตัวจริงศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสวันพุธที่ 17 กันยายนนี้ ผู้รักษาประตู อลิซงเบเกอร์กองหลัง เจเรมี่ฟริมปง อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์จิลฟานได แอนดรูโรเบิร์ตสันคู่กลางรับ ไรอันกราเฟนแบร์ก โดมินิกโซโบซาไล3ตัวรุก โมฮัมเหม็ดซาลา ฟลอเรียนเวียส โคดี้กักโปหน้าเป้า อเล็กซานเดอร์อีซัคทั้งหมดนี่เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้น เอาล่ะครับวันนี้ก็ขอจบเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดเนื้อหาต่อไปด้วยนะครับ Scorefield สวัสดีครับ